วันนี้ก็ 16 นะครับ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ผมนะครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับข้าปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับ ก็จิตมนุษย์ นะครับยังครับยังอยู่ข้างนอกนะครับ ยัง ไม่รู้ผลนะครับของเรื่องราวของตนเอง นะครับ วันนี้มาคุยกันนะครับอย่างนั้นเป็นวิทยาทาน นะครับ คนเรานะครับปัญหามีทุกคนนะครับ ผมตอนนี้ปัญหารุมเร้ามาเยอะแยะนะครับ ในวัยก็ตอนนี้ก็ 56 แล้ว นะครับ ทั้งปัญหาเรื่องตนเองและปัญหาในครอบครัว นะครับ แต่บางครั้งนะครับต้องปล่อยวางน้องสาวก็บอกเราให้ปล่อยวาง อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ ผ่านพ้นในปัญหาส่วนหนึ่งคือปัญหาของโรคซึมเศร้านะครับ ในช่วงที่เกิดคดีขึ้นมาแล้วก็เครียดนะครับ ถึงขั้นจะทำร้ายตัวเอง มันได้ผ่านพ้นตรงนั้นไปแล้วนะครับ ทีนี้มาคุยกันนะครับ ทุกคนนะครับมีปัญหาทุกคนแต่ต้องสู้ จะชนะหรือแพ้นะครับ ก็ต้องสู้ เพราะเรายังไม่รู้ผล นะครับ ผมตีปงแล้วครับ นะครับ เราคิดเดียวว่าเราไม่ได้ทำ ไม่ได้กระทำในสิ่งที่ถูกกล่าวหา นะครับ แต่ว่าเรามี เขาเรียกไงแผลนะครับแผลของการที่เคยหลงเชื่อแล้วก็แพ้ไปแล้ว นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ผลนั้นมัน จะบวกจะลบ นะครับ ผมคิดในทางที่ดีไว้ก่อนนะครับ ลบก็คือลบนะครับ ถ้าพลาดพลั้ง จะต้องจำคุกอีกครั้งหนึ่งก็ต้องยอม นะครับ คนเรานะครับปัญหามีรอบตัวหมด นะครับ แต่ผมคิดว่ายังมีคนที่ลำบากกว่าผมเยอะนะครับ หนักกว่าผมเยอะที่มาพบเจอปัญหาชีวิต นะครับ ในช่วงเวลาหนึ่ง อยู่มากคน บางคนอดอยาก นะครับ บางคนใช้วิถีชีวิตลำบากนะครับ เป็นคนเร่ร่อน คนหรือเรียกว่าจรจัด บางคนนะครับ หาทางออกไม่ได้นะครับ ชิงนะครับ ชิงแก้ปัญหาแบบโง่ๆก็คือฆ่าตัวตาย อย่างที่ผมเคยคิดกระทำแล้วก็ทำไปแล้ว คนเราต้องสู้ครับ สู้ ยังมีลมหายใจต้องสู้ อายุจะมากแค่ไหน ถ้ายังมีแรงอยู่ต้องสู้ เรารอให้จบเกม นะครับ จะพลาดพลั้ง จะพ่ายแพ้ แต่ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ต้องสู้ ครับ เพราะเรายังมีวิถีทางของตนเองอยู่ นะครับ ว่าจะเดินต่อยังไง ครับ ผมสู้ครับ แพ้ผลลัพธ์นะครับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย อาจจะต้องเข้าไปฝากขังในเรือนจำผมบอกแล้วว่าผมไม่ประกันตัว นะครับ ผมเอาศักดิ์ศรีตัวเอง แล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นะครับ แม้จะพ่ายแพ้จะเสียเวลาจะอีก 5 ปี 10 ปี หรือเท่าไหร่ก็ต้องสู้ เอาความเป็นจริงของตนเองนะครับ เราเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้กระทำผิด แล้วก็ไม่มีการกระทำผิดตามกล่าวหา แต่บางครั้งข้อกฎหมายบางครั้งเราอาจจะสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ แต่เรายังมีลมหายใจเมื่อออกจากนะครับ ออกจากเรือนจำ ถ้าเราพ่ายแพ้ หรือวันข้างหน้าเรายังมีลมหายใจยังมีแรงกาย พยายามคุมสตินะครับคนเรามีอารมณ์คุมสติได้ร่างกายเราก็จะแข็งแรงไม่ทรุดโทรม ไม่พ่ายแพ้ดวงชะตา นะครับผมตอนนี้ปัญหามากมายครับทั้งก็ปัญหาตัวเองด้วยปัญหาครอบครัวด้วยหลายเรื่องหลายราวนะครับมัน ผสมผสานเข้ามามากมาย นะครับ แต่ว่าใจยังสู้อยู่นะครับยังมีกำลังใจอยู่นะครับได้น้อง นะครับได้น้องสาวได้หลานหลานนะครับได้คนรอบตัวน้องบุญธรรมนะครับน้องชายบุญธรรม นะครับหลานสาวนะครับบุญธรรม คนใกล้ตัวอีกหลายคนและคนที่เข้าใจผมนะครับว่า นิสัยเราพฤติกรรมเราจริงเป็นยังไง นะครับแต่บางครั้งอย่างที่ผมบอกว่ากลายเป็นผู้ให้บางครั้งก็อันตรายนะครับ บางครั้งคนเลวหลายคนนะครับบางทีเราเป็นผู้ให้ก็เหมือนคนอ่อนแอ เป็นคนใจดีเกินไปนะครับคนเลวหลายคนก็จะรวมกลุ่มทำร้ายเรา อันนี้คือเรื่องจริง นะครับ ในสังคมเราเนี่ยมีแพะหลายตัวนะครับแพะไม่ใช่จำเป็นว่าแพะจะเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายแพะในสังคมคือแพะคนที่เป็นคนดีเนี่ยย่อมจะเจอนะครับเจอคนเลวจ้องจะทำร้ายจ้องจะเอาเปรียบ นะครับความเห็นแก่ตัวในสังคมมนุษย์เนี่ยมีมากครับ ไม่ว่าจะวงการไหนมีความเห็นแก่ตัวเยอะนะครับ ในช่วงที่ผมพูดอยู่นะครับก็มีนะขนาดทนายดังๆนะครับชีวิตกำลังไปสวยงามกำลังจะไปสูงก็โดนขัดขานายตำรวจใหญ่ๆก็โดนขัดขาครับนักการเมืองคนก็โดนขัดขา ครับแล้วก็มีเรื่องคดีความหลายคนเลยนะครับในช่วงนี้ ผมถึงบอกว่ามามองมุมตรงนี้เอามาวัดแล้ว แม้ผมจะพ่ายแพ้ นะครับอาจจะโดนกล่าวหาเรื่องคดีความแต่ก็ยังมีหลายคนนะครับที่โดนมากกว่าผมดาราดังๆก็ยังโดนนะครับ ก็ถึงบอกว่าบางครั้งเราต้องปลงนะครับอย่างน้องสาวบอกว่าบางครั้งต้องปล่อยวางและปลง มันก็จะมีความสุขในช่วงหนึ่งนะครับไม่ต้องไปคิดมากต้องไม่เครียดแล้วก็อย่าไปชดชีวิตนะครับยอมพ่ายแพ้ ไปทำร้ายตัวเองนะครับ บางครั้งชีวิตยังมีลมหายใจสู้ได้แม้จะล้มนะครับแม้จะคุกคานนะครับ แต่ถ้ามีลมหายใจเรายังแข็งแรงยังยืนได้เราสู้ต่อไปได้ ครับเดี๋ยวคุยกันนะครับ เยอะ ครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ ก็สัพเพละตามสไตล์ผมนะครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับจิตมนุษย์ครับสวัสดีครับ